บรรยากาศน่านตอนเช้าครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวตรง วัดพระธาตุเขาน้อยนะครับ ข้างบน อยู่บ่ไกลจากถนนคนเดินนะครับ ที่พักมาประมาณสามกิโล คนก็มาวิ่งมาปั่นจักรยานกันเนี่ยเหมือนบ้านเฮาเลยพวกเหมือนขึ้นดอยคำเลย เหมือนวัดพระธาตุดอยคำเลย มาถึงแล้วครับ วัดพระธาตุเขาน้อย จังหวัดน่านนะครับ วันนี้มีหมอกปกคลุมเลยครับ หมอกลง นี่ก็เป็นพระธาตุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวตัวเมืองน่านนะครับ ข้างบนนี่ก็วันนี้โชคดีครับ มีหมอก หมอกลงนิดๆครับนี่ ไป ลานจอดรถก็อยู่ข้างบนนี่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิวก่อนครับ โอ้วันนี้วิวสวยเลยครับ มีหมอกนิดๆ นี่ครับ วิวมุมนิยม ของเมืองน่านนะครับ แต่ว่ามีหมอกอะครับ
ว่าไม่ได้ขึ้นมา
<laughs> วันนี้มีมีน้อยๆนะครับ โอ้ สวยเลย เนี่ย นี่ข้างหลังจะเยอะกว่านะครับ ข้างหลัง หมอกเต็มเลยครับ ข้างหลังนี้ มองเห็นวิวเมืองน่านได้ชัดเจนเลยครับ สวยอะ ถ้ามาเช้ากว่านี้น่าจะเจอหมอกเยอะกว่านี้ครับ <laughs> นี่ขนาดว่าพยายามรีบมาแล้วเนี่ย บรรยากาศเมื่อเช้านี่ก็ดีครับ ดีดีดีมากเลย นี่ครับ นัวไก่โน่นๆนะพวก หมอกเต็มเลยนะไหลเต็มเลยนะ โอ้ หมอกไปอยู่ฝั่งโน้นครับ <laughs> ฝั่งซ้ายเป็นทะเลหมอกครับ ฝั่งขวาก็เป็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ตัดกัน เนี่ย ข้างบนกับประดับประดาด้วย โคมนะครับ สวยๆเลย มาเช้าๆนี่อากาศดีครับ วัดพระธาตุเขาน้อยครับ จังหวัดน่าน เนี่ยครับ สามารถเดินขึ้นมาก็ได้นะครับ เดินขึ้นมาตรงนี้ครับ มีทางเดินด้วยครับ สวยครับบรรยากาศ ข้างบน เช้าเดียวก็หกโมงจะสี่สิบครับ อันนี้เป็นห้องว่าต้นเหรอต้นสาระเหรอ เนี่ยครับ ต้นสาระ ดอกเต็มเลยครับ มาไหว้มานมัสการได้นะครับ เนี่ยครับเดินเดินมาข้างหลังนี่ อากาศเย็นเลยครับ ตรงเนี้ยครับ ครับเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปที่หอระฆังนะฮะ เนี่ยครับบรรยากาศ เนี่ยครับหมอกไปอยู่ข้างหลังหมดเลยครับ เนี่ยข้างหลังเป็นทะเลหมอกหมดแล้วครับเนี่ยไอหมอกหมดเลยเนี่ยที่มือผมเนี่ย โอ้ สวยครับ อ่ะแมวน้อย พนักงานต้อนรับ วัดพระธาตุเขาน้อย
ไข่ ต้อนรับดีมากเลย เดินลงมา
ไปแล้วไป
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวกลับไปที่พัก อาบน้ำหาข้าวกินครับ <laughs> ตลาดก็ท้องอย่างกาดสีคำเอ้ยนี่สวยอ่ะนี่ร้อยห้าสิบ ลองกินสักอันก่อนกินด้วยกัน ครับ มากินไข่กระทะกันครับ ไข่กระทะ ไม่มีกาแฟก่อนครับ
มีกาแฟชงกาแฟดำกาแฟ three in one จ้า
เอาเอากาแฟดำครับ
โอ้สกัดสดนะเจ้า
อืมเดี๋ยวเดินไปดูกันอะ
คนที่ช่วยถักเต็มอะ
หมูหมูปิ้งนี่หมูปิ้งนี่ก็หอมนะ
ข้างในก่อน
อืม ครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ กาดสีคำ นี่ไข่กระทะ
ใส่น้ำตาลไหมคะกาแฟดำ
อ่าไม่ใส่เลยครับ
ล้างหน้าก็ออกมาเลยนะสภาพ
<laughs> นี่ครับไข่กระทะ นี่ซอยของจีนนะพวกตรงกลางนะ
หากินยาก
อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ก็น่าสนใจ
เที่ยงอ่ะ
น่าสนใจ โอ้ใหญ่อยู่นะตลาดเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้น่ากินว่ะ น้ำพริกน้ำย้อย เขาแล้วตั๋วซื้อที่ไหนมา น้ำพริกน้ำย้อยอ่ะ
แต่
เออ
ฟังเปื่อนแต่
โอ้ยปลาสร้อย เอฟเลยปลาสร้อย
อันนี้
เออ ปลาสร้อยตัวใบตัวบอด ก็ปลาสร้อยอ่ะ โอ้
นี่ล่ะ
เอาครั้ง
ที่มีขายอยู่เลย
เออ ปลาคังอ่ะ ไม่เนอะ
ปากทาง
เออปลาเยอะแยะเลยป่ะ โอ้ยปลาเยอะแยะเลยเฮ้ย ไข่ปลาฮะปุ๊ เต็มหมดเลย ปลาเพี้ยโอ้โห ตัวร้อยตัวร้อยเสื้อคนเฒ่า นี่ตัวละ
ผ้ามือผ้ามือ
เออ
สวย
นี่ พูดออกมา ครับ นี่ ของกินขายเป็นปุ๊กอะปุ๊กเป็นปุ๊กเป็นปุ๊กแล้วเพิ่นไปขายต่อ เออ อืม นี่เห็ดขอนเห็ดเหรอ เห็ดขอนอะเห็ด น้ำพริกน้ำเงี้ยวก็มีเนาะ ปัดเถอะ หน่อหางน้อยเดียว โอ้ยหน่อ หน่อหางไว้หางบอด ป๊าด
หน่ออันน้อยเดียวเอง
เออ ปะ
จะดูของแปลกนี่ค่ะต้องแบบออก
ภาพนี้ไส้กรอกจาก เค เอฟ เอ็ม ของเราไปแล้วแล้วท่านเป็นผู้โชคดีนะคะ อันนี้หายห่วงเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ตลาดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวทางทีมงานของเราติดต่อกลับทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็แวะมารับของรางวัลกันได้ที่หน้าร้านพี่หมีกันเลยนะคะ
ถุง ถุงใหญ่นี่จะได้ไหม นี่ร้อยเนาะ ส้มเกี้ยง เกี้ยก็มี นี่เป็นกาดเจ้านะครับเนาะ อ๋อ ไป เนี่ยครับหน้าที่พัก โรงแรมก็เยอะอยู่ครับ ถ้าลงไปตรงนี้ก็จะเป็นริมน้ำน่านแล้วครับ ริมน้ำน่าน กินโอวัลตินกับ ขนมปังปิ้งกันครับ ที่พักมีให้หมด เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อครับ เดี๋ยวจะขี่รถไปเที่ยวดูวิวแถว บ่อเกลือสปันนะครับ ไปดูวิวแล้วก็ดูที่พักครับ ถ้ามีที่พักก็จะพัก ถ้าไม่มีที่พักก็จะลงมาครับ หาที่พักแถวข้างนอก ไป <laughs> ครับ ขอบคุณครับ <laughs> วัดภูมินทร์ นะครับ ปู่ม่านย่าม่าน ปู่ม่านย่าม่านครับ เนี่ย ซุ้มนี่ใช่ไหม อ๋อ ไปครับ ลอดซุ้มครับ ซุ้มพญานาคนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นซุ้มพญานาคนะครับ เราลอดซุ้มนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ ใครจะขอโชคขอพรนะครับ ก็ มาลอดได้ครับ รอบแรกก็ ท่านบอกว่าเป็นเรื่องกับ โชคลาภนะครับ รอบที่สองก็จะเป็น เกี่ยวกับขอเรื่องสุขภาพนะครับ ถ้าสามรอบก็ จะมีโอกาสได้กลับมาอยู่ที่เมืองน่านอีกครั้งนะครับ หรือว่ามาเที่ยวเมืองน่านอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เขาจะไป ดูหมู่บ้านย่าม่านนะครับ ข้างใน ตอบแรกขอเกี่ยวกับโชคลาภครับ รอบที่สองละ รอบสองเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ผมขอเรื่องสุขภาพ ตอนเช้านี่อากาศก็ก็ดีครับ แต่ตอนบ่ายน่าจะร้อนจัด ตอนค่ำๆน่าจะมี พิธีเปิดข่วงถนนคนเดินครับ เห็นตอนเช้าเตรียมงานละ เมื่อคืนก็ คนก็เยอะอยู่นะครับ มา ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ มาเบียดเบียน เนี่ยบรรยากาศรอบๆครับ สามารถจอดรถข้างในนั้นได้เลยนะครับ ที่ลานข่วง อ่า ครบเรียบร้อยแล้วครับ สองรอบ
สองรอบ
โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู
รอบที่สามนะคะมาอยู่หน้า
ข้างในก็จะเป็น ภาพวาดนะครับ ลวดลายฝาผนังนะครับ สวยมากนะครับ บอกเรื่องราวประวัตินะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณี ต่างๆนะครับ มีภาษาพื้นเมือง นี่นะครับ อันนี้จะเป็นรูป เกี่ยวสาวทอผ้านะครับ ทอผ้าฝ้าย ก็บางส่วนก็ได้ลอกมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้ อ่า นี่ก็ปูม่านย่าม่านครับ กระซิบรักที่เมืองน่าน อันนี้เกี่ยวกับ นรก อันนี้เกี่ยวกับนรกนะครับ มีกระทะทองแดงครับ โดนหอกแทง ท้องนะครับ แทงทะลุจาก ทวารจนถึงศีรษะนะครับ มีปีนต้นงิ้วนะครับข้างบน ข้างในก็สวยมากเลยครับ เนี่ยครับ ภาพวาด คนสมัยเก่าครับ สมัยก่อนครับ นุ่งผ้าซิ่นผ้าถุงครับ มีทอผ้าครับ สวยมากเลย ข้างในนี่อากาศเย็นนะครับ อันนี้น่าจะเล่าถึงสมัยอาณานิคมนะครับ มีอังกฤษนะครับ เดินเรือมา มาค้าขายครับ มีอังกฤษ มีฝรั่งเศสครับ มีเรือสำเภา โอ้ สวยครับ สวย สวย สวยมากเลย ฝั่งนี้จะเป็นกำแพงสุดท้ายละ เกี่ยวกับประวัติบรรพกาล เหมือนป่า เหมือนเพื่อนเขาว่าป่าดึกดำบรรพ์น่ะ แต่ก่อนเนาะ เหมือน เหมือนป่าดึกดำบรรพ์ที่มีสัตว์ สวย แต่ในนี้สวยมาก ถ้ามาวันธรรมดาได้เดินได้ชิวๆครับ ค่อยๆดูแล้วครับ สวยมากเลย จิตรกรรมฝาผนัง อันนี้เป็นเครื่องละเล่นปี่พาทย์ เป็นก๊อเป็นกลองสมัยก่อนนะครับ
ภาษาล้านนา มีภาษาไทยตัว ลองมาละนี่นะ